กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังตำนานของผาแดงนางไอ่ ตำนานผาแดงนางไอ่นี้ แต่ละแห่งมีความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ วันนี้ขอหยิบยกเนื้อหาจากอินเทอร์เน็ต ที่ค่อนข้างครอบคลุมเรื่องราวโดยรวมมานำเสนอ และตัดบางท่อนบางส่วนที่เป็นคำพูดเพื่อความเหมาะสม และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ สำนวนที่ 1 ตำนานผาแดงนางไอ่ พระยาขอม ผู้ครองเมืองเอกชทีตา หรือเมืองสุวรรณโคดม มีธิดานางหนึ่ง ชื่อนางไอ่ ซึ่งจัดเป็นหญิงที่มีรูปร่างงดงาม ในวัยแตกเนื้อสาว ซึ่งจะหาสาวงามนางใดในสามไตรภพมาเทียบก็มิได้ ความงดงามของเธอเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแดนไกล เจ้าชายหลายหัวเมือง ต่างหมายปองอยากได้มาเป็นคู่ครองกันทุกคน ท้าวผาแดง เจ้าชายเมืองผาโพง ทราบข่าวลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ ก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอย่างมาก จึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรี ด้วยการส่งแก้วแหวนเงินทอง และผ้าแพรพันเนื้อดีไปฝากนางไอ่ เมื่อมหาเล็กนำเอาสิ่งของไปมอบให้ แถมยังได้บอกนางไอ่ถึงความรูปหล่อองอาจ พึ่งพายของท้าวผาแดงให้ฟัง เท่านั้นเอง นางก็เกิดความสนใจ และฝากเครื่องบรรณาการไปฝากท้าวผาแดง เป็นการตอบแทนด้วย ท้าวผาแดงจึงขี่ม้าแอบมาหานางไอ่ และได้สมัครรักใคร่กัน แล้วสัญญาว่าจะทำพิธีสู่ขอแต่งงานกันตามประเพณีในไม่ช้านี้ ฝ่ายท้าวพังคีลูกชายพญาศรีสุทโธ พญานาคผู้ครองเมืองบาดาล ก็เป็นอีกตนหนึ่งที่มีความฝักใฝ่ใฝ่ฝันอยากยนต์สิริโฉมของนางไอ่ ทั้งนี้เพราะเป็นเวรกรรมในอดีตชาติ นั้นบันดาลให้มีอันเป็นไป โดยเรื่องมีอยู่ว่า ท้าวพังคีเมื่อชาติก่อน เป็นชายหนุ่มที่ยากจนและเป็นใบ้ เดินทางเที่ยวขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนมาถึงหน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง และได้เข้าไปอาศัยช่วยทำงานให้บ้านเศรษฐี โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้เศรษฐีมีความรักใคร่เอ็นดูอย่างมาก ถึงกับยกลูกสาวคนหนึ่งให้เป็นภรรยา ลูกสาวของเศรษฐีนางนี้ ก็คือนางไอ่ในชาติปางก่อน ท้าวพังคีในชาตินั้นเป็นคนไม่เอาไหน แทนที่จะรักภรรยาลูกเมียเศรษฐี กลับไม่สนใจใยดี ไม่ยอมหลับนอนด้วยกันฉันสามีภรรยาแม้แต่ครั้งเดียว ภรรยาก็ไม่ปริปากบอกใครทราบ ปรนนิบัติสามีเยี่ยงภรรยาที่ดีเสมอมา อยู่มาวันหนึ่งท้าวพังคีก็คิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิดของตน จึงพาภรรยากลับไปเยี่ยม บ้านเศรษฐีผู้เป็นบิดาได้จัดแจงให้ลูกสาวหาบเสบียงอาหารตามผัวไป ท้าวพังคีหนุ่มใบก็ไม่เคยช่วยเหลือนางด้วยการหาบแทนเลยนางทนลำบากหาบของหนักข้ามห้วยและป่าเขาจนกระทั่งเสบียงอาหารทั้งหมดหมดลงกลางทาง ท้าวพังคีเห็นมะเดื่อสุกเต็มต้นจึงขึ้นไปเก็บกินแทนข้าวฝ่ายนางไอ่ชะเง้อคอแห้งแหงนหน้าขึ้นไปมองท้าวพังคีผัวรักให้โยนลูกมะเดื่อลงไปให้กินบ้าง แต่ท้าวพังคีกลับไม่สนใจใยดีเนื่องจากเป็นคนใจแคบกินอิ่มคนเดียวแล้วก็ลงมาจากต้นมะเดื่อเดินหนีไปนางจึงขึ้นไปเก็บกินเองเมื่อนางกินอิ่มแล้วก็ลงมาแต่ไม่พบท้าวพังคีจึงออกเดินตามหาแต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ นางมีความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง พอเดินทางมาถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำนางจึงลงอาบน้ำและดื่มกินจนมีความสดชื่นขึ้นมาจึงตัดสินใจและอธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้และอย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลย ด้วยแรงอธิษฐานของนางชาติต่อมาเจ้าใบสามีนางจึงมาเกิดเป็นท้าวพังคีส่วนเธอเองก็เกิดมาเป็นนางไอ่ ฝ่ายพระยาขอมเห็นว่านางไอ่ธิดาสาวผู้มีเรือนร่างและใบหน้าอันสิริโฉมหาหญิงใดในล่ามาเปรียบเทียบมิได้ปัจจุบันเธอก็โตเป็นสาวแล้วจึงมีใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ให้ทำบั้งไฟมาจุดแข่งกันที่เมืองเอพชทีตาเพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้าบันดาลฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งหากบั้งไฟเมืองไหนขึ้นสูงกว่าคนอื่นก็จะได้นางไอ่ธิดาสาวผู้เลอโฉมเป็นคู่ครอง พระยาขอมได้กำหนดในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันงานทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนมาจุดแข่งขันอย่างมากมาย บุญบั้งไฟครั้งนั้นนับเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร พอถึงวันงานผู้คนก็หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศทั้งยังมีการแข่งขันตีกลองซึ่งคนอีสานเรียกว่าเสงกองกันอย่างคลึกคลื้นหนุ่มสาวต่างจ่ายพญาเกี้ยวพาราสีกันอย่างสนุกสนาน บุญบั้งไฟในครั้งนั้นแม้ท้าวผาแดงจะไม่ได้รับฎีกาบอกบุญเชิญให้นำเอาบั้งไฟไปร่วมงานด้วยก็ตาม แต่พระยาขอมว่าที่พ่อตาก็ให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดีฝ่ายท้าวพังคีเจ้าชายเมืองบาดาลก็อยากร่วมงานกับมนุษย์เพราะต้องการยนโฉมนางไอ่เป็นกำลังและคิดวางแผนในใจว่าบุญบั้งไฟครั้งนี้ข้าต้องไปให้ได้แม้พ่อข้าจะทัดทานอย่างไรก็ตาม จากนั้นก็พาไพร่พลส่วนหนึ่งออกเดินทางขึ้นมาเมืองมนุษย์ ก่อนโผล่ขึ้นมาเมืองเอกชทีตาของพระยาขอมผู้เป็นใหญ่ ท้าวพังคีก็พาบริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้าง สัตว์บ้าง ส่วนท้าวพังคีได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ซึ่งชาวอีสานเรียกว่ากระหอกดอน ได้ออกติดตามลอบชมโฉมนางไอ่ในขบวนแห่ของพระยาขอม เจ้าเมืองไปอย่างหลงไหลในความงามของนาง การจุดบั้งไฟแข่งขันกันเป็นไปอย่างสนุกสนาน ทุกคนใจจดใจจ่ออยากรู้ว่าบั้งไฟของเจ้าชายเมืองไหนจะชนะ และได้นางไอ่ไปครอง ซึ่งการจุดบั้งไฟครั้งนั้น ท้าวผาแดงและพระยาขอมมีเดิมพันกันว่า ถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟพระยาขอมแล้ว ก็จะยกนางไอ่ธิดาสาวให้เป็นคู่ครอง ผลปรากฏว่าบั้งไฟของพระยาขอมไม่ขึ้นจากห้าง ซึ่งคนอีสานเรียกว่าซุ ส่วนของท้าวผาแดงแตกระเบิดคาห้าง คงมีแต่บั้งไฟของพระยาแดด เมืองฟ้าแดดสงยาง และของพระยาเชียงเหียน แห่งเมืองเชียงเหียนเท่านั้น ที่ขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืน จึงตกลงมา แต่พระยาทั้งสองนั้นเป็นอาของนางไอ่ เธอจึงไม่ตกลงเป็นคู่ครองของใคร เมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลง ท้าวผาแดงและท้าวพังคี ต่างฝ่ายต่างกลับเมืองของตน แต่ในที่สุดท้าวพังคีก็ทนอยู่บ้านเมืองแห่งตนไม่ได้ เพราะหลงไหลในสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ จึงพาบริวารย้อนขึ้นมาแห่งเมืองเอกชทีตาอีก โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกอย่างเดิม ส่วนที่คอแขวนกระดิ่งทอง ไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้หน้าต่างห้องนอนของนาง เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้น นางไอ่ได้ยินก็เกิดความสงสัย จึงเปิดหน้าต่างออกไปดู เห็นกระรอกเผือกวิ่งบนต้นไม้ เกาะกิ่งนั้นกิ่งนี้ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู นางจึงเกิดความพอใจอยากได้ขึ้นมา จึงสั่งให้นายพรานฝีมือดี ออกติดตามจับกระรอกเผือกให้ได้ แต่จนแล้วจนรอด นายพรานก็จับไม่ได้ เพราะความว่องไวของกระรอกเผือกตนนั้น นางจึงเกิดความไม่พอใจขึ้นมาแทนที่ และสั่งให้นายพรานจับให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือตาย นายพรานออกติดตามกระรอกเผือก เริ่มตั้งแต่บ้านพันดอน บ้านน้ำค้อง ก็ไม่มีโอกาสจับกระรอกเผือกได้เสียที จึงไล่ติดตามมาถึงบ้านนาแบก บ้านเหล่าหมากบ้า บ้านเหล่าแชแวหนองแวง บ้านเหล่าใหญ่ บ้านเมืองพฤกษ์ บ้านคอนสาย บ้านม่วง ก็จับยังไม่ได้ ในที่สุดผลกรรมแต่ชาติปางก่อนตามมาทัน กระรอกเผือกตัวนั้นหนีนายพรานมาถึงต้นมะเดื่อ มีผลสุกเต็มต้น เจ้ากระรอกน้อยก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหย นายพรานไล่ตามมาทัน ก็เกิดความโมโหที่จับเป็นไม่ได้ จึงตัดสินใจจับตาย ด้วยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษ ยิงถูกกระรอกเผือกเต็มรัก กระรอกเผือกหรือท้าวพังคี รู้ตัวว่าต้องตายแน่ๆ จึงสั่งให้บริวารกับเมืองบาดาล เพื่อนำเอาความไปเล่าให้บิดาทราบ และก่อนจะสิ้นใจ ท้าวพังคีก็แสดงอิทธิฤทธิ์โดยร่ายมนต์อธิษฐานว่าขอให้เนื้อของตนมีมากมาย 8,000 เล่มเกวียน มากพอเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมืองอย่างทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตาย นายพรานกับพวกนักล่ามือฉกาจก็นำเอาร่างของกระรอกเผือกไปชำแหละ เอาเนื้อที่บ้านเชียงแหว เมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อแบ่งให้ผู้คนใกล้บ้านกินกัน ปรากฏว่าเนื้อกระรอกน้อยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างทวีคูณ ผู้คนในเมืองต่างพากันกินเนื้อกระรอกอย่างอิ่มหมีพีมัน ยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้ไม่มีผัว ซึ่งอยู่กลางทุ่งหนองหานเท่านั้น ที่พวกนายพรานไม่ได้แบ่งปันให้กิน ฝ่ายบริวารท้าวพังคีเมื่อกลับมาถึงเมืองบาดาล ก็เล่าเหตุการณ์ที่ลูกชายท้าวพังคีถูกนายพรานฆ่าตายให้พญานาคราชบิดาฟัง บิดาท้าวพังคีก็เกิดความเกรี้ยวโกรธโกธา จึงจัดส่งบริวารเป็นริ้วขบวนกำลังพลยกทัพโยธาขึ้นไปอาละวาดเมืองพญาขอม ถล่มทลายให้หายแค้น พร้อมประกาศก้องว่าใครกินเนื้อลูกพังคีของข้า พวกมึงอย่าไว้ชีวิต พญานาคพาบริวารออกอาละวาดทั่วเมืองเอกชทีตา เสียงดังคลืนคลืนฆ่าผู้คนตายไปอย่างมากมายสุดขนานับ แผ่นดินเมืองพระยาขอมก็ล่มทลายลงเป็นหนองหาน ต้นลำน้ำเปล่า ส่วนบ้านดอนแก้ว หรือบ้านดอนแม่ไม้ แห่งเดียวที่ผู้คนไม่ได้กินเท้าพังคี จึงไม่ได้ล่มทลายลง ดังที่เห็นในปัจจุบัน ขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลายเพราะอิทธิฤทธิ์พญานาคศรีสุทโธอยู่นั้น ท้าวผาแดงก็ขี่ม้าบักสามเหยาะย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ่ ท้าวผาแดงเห็นนาคเต็มไปหมด และได้เล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางฟัง นางกลับไม่สนใจ แต่ได้ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมหวนเป็นพิเศษ ให้ท้าวผาแดงรับประทาน ท้าวผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไรจึงหอมนัก ก็ได้รับคำตอบจากนางไอ่ว่า เนื้อกระรอก ถูกนายพรานยิงให้ตายนำมาให้ เท่านั้นเอง ท้าวผาแดงก็ทราบได้ทันทีว่า เป็นเนื้อของท้าวพังคีลูกชายของเจ้าศรีสุโธเมืองบาดาล จึงไม่ยอมกินอาหารต้องห้ามที่นางยกมาให้ พอตกตอนกลางคืน ผู้คนกำลังหลับสนิท เหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้น เสียงคลื่นคลื่นแผ่นดินถล่มดังมาแต่ไกล ท้าวผาแดงก็รู้ในทันทีว่า เป็นการกระทำของพญานาค จึงคว้าร่างของนางไอ่ขึ้นบนหลังม้าบักสาม ควบหนีออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้พ้นภัย แต่นางไอ่ได้กินเนื้อกระรอกกับชาวเมืองด้วย แม้ว่าท้าวผาแดงจะควบม้าคู่ชีพไปทางไหน นาคก็ดำดินติดตาม แผ่นดินก็ถล่มทลายไปด้วย ท้าวผาแดงควบม้าไปถึงภูพานน้อย ต้นลำห้วยสามพาด เพื่อหนีไปยังเมืองผาพง พญานาคก็ติดตามอย่างไม่ลดละ และแปลงร่างเป็นขอนไม้ยางขนาดยักษ์ ขวางเส้นทางไว้ ม้าบักสามก็กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์ สองขาหน้าข้ามขอนไม้ไปได้ แต่สองหลังคูขึ้นมาไม่ข้าม จึงทำให้ม้าเสียหลักล้มพับลง อวัยวะเพศของม้าไปกระแทกกับภูพานน้อย เป็นร่องลึกลงไป และกลายเป็นต้นลำห้วยสามพาดมาตั้งแต่บัดนั้น ในที่สุดนางไอ่ก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกลงจากหางม้าและจมลงน้ำตายไปต่อหน้าท้าวผาแดงด้วยเหตุสุดวิสัยที่ช่วยนางไอ่ไว้ไม่ได้เมื่อท้าวผาแดงกลับมาถึงเมืองผาพงก็คิดถึงนางไอ่เมียรักข้าวปลาไม่กินร่างกายผายผอมเกิดล้มป่วยลงและตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด เมื่อท้าวผาแดงตายเป็นผีก็ยังมีความอาฆาตเคียดแค้นพญานาคอยู่ไม่วาย พอได้โอกาสเหมาะผีผาแดงก็เตรียมไพร่พลเดินทัพไปรบกับพวกพญานาคให้หายแค้นบริวารผีเท้าผาแดงเป็นหมื่นๆแสนๆเดินเท้าเสียงดังอึกทึกปานแผ่นดินจะถล่มเข้ารายล้อมเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้านต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์รบกันนานถึง7 วัน 7 คืน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ ฝ่ายเจ้าพ่อศรีสุทโธเจ้าเมืองบาดาลซึ่งชราภาพมากแล้วก็ไม่อยากก่อกรรมก่อเวรเพราะต้องการเกิดในแผ่นดินพระศรีอริยเมตไตรอีก จึงไปหาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินความท้าวเวสสุวรรณจึงเรียกทั้งสองฝ่ายมาโดยให้ทั้งสองฝ่ายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบท้าวเวสสุวรรณจึงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลของบุพกรรมหรือกรรมแต่ชาติปางก่อนที่ตามมาในชาตินี้และทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลก้ำกึ่งกันจึงให้ทั้งสองเลิกลาไม่ต้องเข่นฆ่ากันอีกขอให้มีเมตตาต่อกันและให้ทั้งสองฝ่ายรักศีลห้าปฏิบัติธรรมและให้มีขันติธรรมต่อไปท้าวผาแดงและพญานาคได้ฟังคำสอนของท้าวเวสสุวรรณก็กลับมีสติเข้าใจในเหตุผลต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุการ เหตุการณ์ร้ายจึงยุติลงด้วยความเข้าใจ มีการให้อภัยกันในที่สุด สำนวนที่สองตำนานหนองหานสกลนคร ครั้งหนึ่งยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อเมืองเอชทีตาที่มีพระยาขอมเป็นกษัตริย์ปกครองด้วยความร่มเย็น พระยาขอมมีพระธิดาสวยงามนามว่านางไอ่ซึ่งเป็นที่รักและหวงแหนมากจึงสร้างปราสาท7 ชั้นให้อยู่พร้อมเหล่าสนมซึ่งคอยดูแลเป็นอย่างดีขณะเดียวกันนั้นยังมีเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองผาโพงมีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดงเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพงได้ยินกิตติศัพท์ความงามของธิดาไอ่คำมาก่อนแล้วก็อยากจะเห็นหน้าจึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าพเนจรถึงนครเอกชทีตาและติดตามนางสนมกำนันให้นำของขวัญลอบเข้าไปให้นางไอ่คำด้วยผลกรรมที่ผูกกันมาแต่ชาติปางก่อนนางไอ่คำกับท้าวผาแดงจึงมีใจปฏิพัทธ์ต่อกันจนในที่สุดทั้งสองได้อภิรมย์สมรักกัน ก่อนท้าวผาแดงจะจากไปเพื่อจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอทั้งสองได้คร่ำครวญต่อกันด้วยความอาลัยยิ่ง วันเวลาผ่านไปเดือน6เป็นประเพณีแต่โบราณของเมืองเอกชทีตาที่จะต้องมีการทำบุญบั้งไฟบูชาพญาแถน พระยาขอมจึงได้ประกาศบอกไปตามหัวเมืองต่างๆว่า บุญบั้งไฟปีนี้จะเป็นการหาผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยอีกด้วยขอให้เจ้าชายหัวเมืองต่างๆจัดทำบั้งไฟ มาจุดแข่งขันกัน ผู้ใดชนะก็จะให้อภิเษกสมรสกับธิดาไอ่คำด้วย ข่าวนี้ได้ร่ำลือไปทั่วสารทิศ ทุกเมืองในขอบแคว้น ต่างก็ส่งบั้งไฟมาแข่งขัน เช่นเมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองเชียงเหียน เชียงทอง แม้กระทั่งพญานาคใต้เมืองบาดาลก็อดใจไม่ไหว ปลอมตัวเป็นกระรอกเผือก มาดูโฉมงามของนางไอ่คำด้วย ในวันงานบุญบั้งไฟ เมื่อถึงวันแข่งขันจุดบั้งไฟ ปรากฏว่าบั้งไฟเท้าผาแดงจุดไม่ขึ้น พ่นควันดำอยู่ถึง3 วัน 3 คืน จึงระเบิดแตกออกเป็นเสี่ยงๆทำให้ความหวังของเท้าผาแดงหมดสิ้นลง ขณะเดียวกัน ท้าวพังคีพญานาคที่ปลอมเป็นกระรอกเผือก มีกระดิ่งผูกคอน่ารักไต่เต้นไปมาอยู่บนยอดไม้ข้างปราสาทของไอ่คำ ก็ปรากฏร่างให้นางไอ่คำเห็น จึงอยากได้มาเลี้ยง แต่แล้วก็จับไม่ได้ จึงบอกให้นายพรานยิงเอาตัวตายมา ในที่สุดกระรอกเผือกพังคีก็ถูกยิงด้วยลูกดอกจนตาย ก่อนตาย ท้าวพังคีได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของข้าได้ 8,000 เกวียน คนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยง จากนั้นร่างของกระรอกเผือกก็ใหญ่ขึ้น จนผู้คนแตกตื่นมาดูกัน และจัดการแล่เนื้อแบ่งกันกินไปทั่วเมือง ด้วยว่าเป็นอาหารทิพย์ ยกเว้นแต่พวกเมืองแม่ไม้ที่ชาวเมืองรังเกียจ ไม่แบ่งเนื้อกระรอกให้ พญาเมืองแห่งเมืองบาดาลทราบข่าว พังคีลูกชายถูกฆ่าตาย แล่เนื้อไปกินทั้งเมือง จึงโกรธแค้นยิ่งนัก ในขณะที่ชาวเมืองกำลังหลับไหล เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าอื้ออึงไปด้วยพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก ฟ้าแลบอยู่มิขาด แผ่นดินเริ่มถล่มยุบตัวไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่วิ่งหนีตาย เหล่าพญานาคผุดขึ้นมานับหมื่นนับแสนตัว ถล่มเมืองชะตีตาจมลงใต้บาดาลทันที คงเหลือไว้เป็นดอน 3-4 แห่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกแม่ไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกจึงรอดตาย ฝ่ายท้าวผาแดงได้โอกาสรีบคว้าม้าหนีออกจากเมือง โดยไม่ลืมแวะรับพระธิดาไอ่คำไปด้วย แต่แม้ม้าจะเร่งฝีเท้าเท่าใดก็หนีไม่พ้นทัพพญานาค ที่ทำให้แผ่นดินถล่มมาติดๆ ในที่สุดก็กลืนท้าวผาแดงและพระธิดาไอ่คำพร้อมม้าแสนรู้ชื่อบักสามจมหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้า ภาพของเมืองเอกชะทีตาที่เคยรุ่งโรจน์ก็อันตรธานหายไปสิ้น คงเห็นพื้นน้ำกว้างยาวสุดตา ทุกชีวิตในเมืองเอกชะทีตา จมสู่ใต้บาดาลจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่แม่ไม้บนเกาะร้าง 3-4 แห่ง ในผืนน้ำอันกว้างใหญ่นี้ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหนองหานหลวง ดังปรากฏในปัจจุบัน และนี่ก็คือตำนานผาแดงนางไอ่ที่หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ครับ ยังคงมีอีกหลายตำนาน ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ